คุณตามนรักคุณยายดวงแก้ว หลานชายของพระเอกศรรามเขาคือพระเอก เนื้อหอม พระเอกเพชรร้องอเนกราบหรือน้องรถเบนซ์พี่ชายของเจ้าบีเอ็ม ทายาทของนางเอกน้ำเพชรของพระเอกน้องวิก พร้อมด้วยน้องโน้ตบุ๊ก น้องบีเอ็ม น้องเฟล และก็น้องป๊อกลูกแม่ฝ้าย น้องคนโปรดคุณปลื้มคุณปราบ
งง
และ น้องคุณนัทนี่ครับ สำหรับยอดพระป่าที่พี่น้องร่วมทำบุญได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับพี่น้อง
หนู มาสร้างฝัน งานศิลป์ ลิเก จากถิ่นอยุธยา หวังจะสืบสาน งานของตา รถเบนซ์จึงมา ออกงานอ่อนท่านมีสีห้อง ห่วงใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยครับ ถ้า เจอเพชรร้อง จงเปิดนะรับ หนูขอกระดาน เสียงก่อนฝากชื่อเพชรร้อง สักคนหนึ่ง เอาไว้ คิดถึง ก่อนนอ
ถูกใจพี่น้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องรถเบนซ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ถึงผมเป็นศิษย์รุ่นหลัง ที่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล จะเดินด้วยใจ มุ่งมัน พอเติบใหญ่ คงได้อยู่ รับใช้เชิดชู ราชัน สิบนิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม กราบทุกกลุ่ม เอฟ ซี คุณนายคุณนา ที่มาที่นี่ มาฟังหนูนี้อย่าเพิ่งแง ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภทแต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง ถ้าหากไม่รักก็อย่าลืม หนูชื่อคุณปื้มนะครับ มาส่งเสียง บอกให้ทราบ สวัสดีครับกับผม วันนี้คุณปื้มมาลองหาตังค์ให้น้องซื้อนม มาดูลิเกตัวเล็กๆมาฟังเสียงเด็กกูน้อยๆร้องก็เก่งรถไม่ก่อย คนปาดไม่จ้อยโดดเก่ง เขาเล่นไม่ดีแล้วแกอะ เพราะพวกแกอยากมากันเอง น้องพี่น้อง
เออ
น้อง น้องเฮ้ย
นี่มึงร้องลิเกแบบล็อกเลยใช่ไหมเนี่ย มีก่อนเปล่า
อี
ร้องมา
อาเคนอูไล
อ่า say goodbye ไปแล้วอ่ะน้องบีเอ็มมั่งน้องบีเอ็มร้องมั่ง
มานะ
อ่ะร้องสิลูกดังแล้วลูกดังแล้วลูก อ๋อเช็ดไมค์ก่อนอ่ะ ร้องเลยร้องเลย
รักเดิม
เออไมค์ไม่ดังอ่ะเออมันร้องเอาเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
รักเอ็มไม่ว่างเรื่องเอ็มนี่คือเปลืองสไปเดอร์แมน
ถ้ารักพี่เองไม่มากเรื่องอย่างดีก็เปลืองสไปเดอร์แมน อ้าวเปลี่ยนอีกแล้ว เออ ถวายบังคมพระองค์ท่าน
เริญสุขเถอะเพื่อน
โอ้โห
วันนี้พวกเราเรียนจบแล้วจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน และเราองค์ราชบุตรสายัน
เฮ้ยเฮ้ยเขาเป็นเจ้าไปเล่นอะไรเขาตรงนั้นแล้ว อ๋อไปรับรางวัลไปรับรางวัลเอารับรางวัลกันก่อนครับ ใครจะมีรางวัลให้กับศิลปินตัวน้อยๆเชิญเลยนะครับผม ครับผมอ่ะทางด้านนู้นน้องรถบุ๊กไป
ขอบคุณครับ
อ่ะไปไป อันนี้มานี่มานี่ เอา
ขอบคุณนะครับรางวัลอ้าวหนูๆดูด้วยนะครับรางวัลใครเขาจะลงเรียกนะครับ
มา มามาเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ มีรางวัลมอบให้กับเด็กๆนะครับขอบคุณทางด้านโน้นมอบให้กับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
น้อง
เดี๋ยวชุบ
รถเบนซ์น้องบีเอ็มนะครับมอบให้กับน้องเฟลน้องโป๊ก
ขอเวลาสักครู่
น้องรถบุ๊ก
ขอบคุณครับ
ครับครับผม
ไอ้สามพี่น้องที่นั่งอยู่นี่ดูด้วยดูว่าใครเรียกเปล่านะครับน้องคุณโปรดคุณปื้มคุณปราบนะครับ
ออกคนโปรดคน
ขอบคุณนะครับ มากน้อยไม่เป็นไรครับคิดว่าเป็นค่าขนมนะครับขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณนะครับ เอามานะถือให้
ขอบคุณนะครับ
ลุ้น
ขอเวลานิดนึงครับขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ อ่ามารับรางวัลเขาเรียกเดินมาลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณก็ด้วยขอบคุณก็ด้วยนะเขาให้รางวัลก็ขอบคุณยกมือไหว้ก็ลูกเออ
ขอบคุณครับ ยิ้มหน่อย โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณครับ
ขอเวลาสัก <laughs> ครับ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ คุณปื้มทางนี้ด้วยนะคุณปื้ม
อ่ารับรางวัลไอ้หนูหน้าเวทีนี่เออ
คุณปื้มทางไง
อ้าว ไอ้เพิ่มรับรางวัลนี่ด้วยนี่ตอนนี้นี่ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรางวัลนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไอ้หนูไปด้านโน้นลงไป นั่นแหละ ไม่รู้ละไปเถอะใครยื่นเราหยิบใครยื่นเราหยิบ